ดีค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวที่เก็บสกุชชี่กัน ดูชั้นแรกกันเลย ชั้นแรกก็จะเป็นจัมโบ้บัน มินิบัน แล้วก็บันไซส์กลาง ก็ยำโรริลาคุมะ กับเต่า แล้วก็วัฟเฟิลกับ น่าจะเป็น ขนมเค้กแล้วกันเรียกนี้โอเคมาดูชั้นที่2กันเลย ค่ะชั้นที่2ก็จะมีขนมปังไมเมโลดี้ ก็มีอันนี้ ก็มีคาบิราซาน แล้วก็มีขนมปัง4อัน มาดูชั้นที่3กัน ค่ะชั้นที่3ก็จะมีปังปอนคุมะ แล้วก็ ขนมปังที่มันไว้เสียบโทรศัพท์ แบบนี้อันนี้ด้วย แล้วก็เต่าบาโดกับขนมปังมิกกี้เมาส์แล้วก็ ขนมปังมินนี่เมาส์นะ โอเค นี่ก็คือ ทั้งหมด ที่เก็บสกุชชี่ทั้งหมดของเรามี3ชั้นนะ คราวก่อนแล้วก็ได้รีวิว ที่เก็บสกุชชี่ไปใช่ไหมอันนั้นมันจะเป็นชั้น แต่คราวนี้จะเป็นแบบ ไงเป็นแบบเนี้ย โอเควันนี้แล้วก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย